สวัสดีพี่น้อง อีสานเหนือพาเลาะ มื้อนี้สิพามาหาปูเด้อ ฝากเบิ่งฝากแยงแหน่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้นำแหน่จ้า มื้อนี้มาหาปูคือเก่า เป็นตามีบ่บุพี่น้องเอ้ย หานำฮ่องเหมืองพี้ละ โอ้ นี่ นี่อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง นี่ นี่ เขาคือแล่นไวแท้ ปูตัวนี้แหม แล่นหันหัน นี่พี่น้อง ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว อึ๊บ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง นี่เห็นบ่นี่ อึ๊บ ตัวน้อย ตัวเล็ก ตัวเล็ก เงียบแท้ทางพี้ <coughs> เงียบแท้พี่น้อง มาเด้อ มาย่างเล่นท่งนานำกัน โอ้ นี่ นี่สองตัวพี่น้อง สองตัว สองตัว นี่เห็นบ่ เห็นบ่ แวบ นี่ นี่อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เห็นบ่นี่ นี่ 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 สองตัว สองตัว คอยหาไปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ หาไปเรื่อยๆ ถ้ามันมีเฮาก็ได้ ถ้ามันบ่มีเฮาก็บ่ได้ ซั่นตั๊วพี่น้องเนาะ หาย่างชมท่งไฮ่ท่งนาไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อีกตัวหนึ่ง อ้าว ลงน้ำไปแล้ว ลงน้ำไปแล้ว อุ้ย อุ้ย เกือบบ่ได้ เกือบไม่ได้นะจ๊ะ นี่ นี่ตัวนึงพี่น้อง นั่นๆ สองตัว สองตัว มามุดแล้ว เห็นบ่นี่มันมุด มุดแล้วมันสิขึ้นฟองแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ นี่เฮาก็จับเอาเลย เห็นบ่นี่ นี่ ตัวงามอยู่ ตัวสวย ตัวสวย ได้ละอีกตัวหนึ่ง เสียแล้วบ่ โอ้ ตัวนี้ก็มุดคือกัน นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง อีกตัวหนึ่งพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง นี่เห็นบ่ นี่ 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 มันกำลังเตียวนี่ เห็นไหม นี่ ได้แล้ว ได้พอดองแล้ว ได้พอดองแล้ว นี่อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อยู่ในหญ้าพี่น้อง อยู่ในหญ้า มันอยู่ในหญ้า นี่สองตัวเลย เอา มุดแล้ว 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 มุด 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 มุดแล้วพี่น้อง มุดแล้ว อะโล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  มันกัดมือ เห็นบ่พี่น้อง มันกัด หนีบแล้ว หนีบแล้ว มีหนีบแล้ว เอาปล่อย โอ้ มันก็เจ็บอยู่นะ อีกตัวหนึ่งเสียไปไสล่ะ เธอหายไปไหน เสียไปแล้วอีกตัวหนึ่งพี่น้อง มันสิมุดขี้ตมมาแล้ว เบิ่งท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง โอ้ น่ะ ผู้ใดอยู่ในเมืองหลวงก็มาย่างท่งนานำกันเด้อ นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มุดแล้ว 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 มันมุดแล้ว มันมุดแล้ว โอ้ โอ้ กัดอีกแล้ว กัดดีดี นี่ นี่อีกหนึ่งตัว โอ้ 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 ตก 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 ตกดีเลย ไป ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย หาไปเรื่อยๆ โอ้ พี่น้องเบิ่งงู งู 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 เบิ่งงูเด้อ เบิ่งงูเด้อ นั่นนั่นนั่น เห็นบ่ เห็นบ่ งูพระอาทิตย์ว่าเพิ่นเอิ้น โอ้ย เขาบ่เอาหรอก ปูก็มีนั่นนะ ไปก่อน ไปก่อน งู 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 พี่น้อง งู นั่น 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 เห็นบ่ เห็นบ่ นั่น อ่ะ งู ไป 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 ทางใครทางมัน ไปเด้อ ไปเด้อ ข้อยสิเอาปูดอก เจ้าก็ไปทางเจ้าเด้อ ออกไปเอาปูก่อน บนนี้เด้พี่น้องยังอยู่นี่ ไหลเหลือมมาบๆ อยู่ ไปก่อน ทางใครทางมันนะจ๊ะ งูจ๋า เวลาเห็นงูแล้วมันสิแบบขี้กระเดียมมันไหมพี่น้อง มันน่าขี้กระเดียมไหม เหลี่ยมแยบๆ อยู่เว้ย งูก็ได้ ลงไปทางใดลอง ทางนี้น้ำแห้งแล้ว เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวสรุปผลงานให้เบิ่ง นี่ ได้มาหลายเติบพี่น้อง นี่เลย โอเค คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อีสานเหนือพาเลาะแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากแยงให้นำแหน่เด้อ สวัสดีจ้า นอนหลับฝันดีจ้า